สวัสดี นักผจญภัยทั้งหลายที่มีความฝันเดียวกับฉัน นั่นก็คือการตามหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ใช่แล้ววันนี้อยู่ผมภูในช่องมู channel แล้วนะครับ และต้องขออภัยเสียงฝนล่วงหน้า เพราะฝนมันตกนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในโลกที่มีชื่อว่า Sword piece โลกใบนี้นั้น ผู้คนต่างใช้ดาบเป็นอาวุธหลัก แต่ว่าก็มีพลัง อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าผลไม้ปีศาจใช่แล้วทุกคน เราอยู่ในเกมวันพีซในรูปแบบสไตล์ดาบเป็นหลักนะครับทุกคน เริ่มแรกเนี่ย เราจะมีดาบไม้นะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาผจญภัยในโลกนี้กัน ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล 32 แล้ว บอกเลยไปฟาร์มนอกรอบมา เพราะว่าไม่คิดว่าจะอัดเกมนี้แต่ว่าเกมมันสนุกดีนะครับทุกคนเลยแบบนะ เริ่มแรกจริงๆนี่ไม่ใช่ดาบเริ่มแรกทุกคนดาบเริ่มแรกคือดาบนี่นะนี่คือดาบนี้ นี่เป็นดาบไม้โง่ๆเลย แล้วผมก็มาซื้อดาบตรงนี้อีกทีนึงนะทุกคนเห็นไหมนี่ เป็นดาบเหล็ก นี่ ประมาณนี้ แต่วันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ผมด้วย แล้วเสียงฝนก็ตกกบคือกูพูดไปเลยนะทุกคนฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วย นะ มาแล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิวสิ่งที่เรียกว่าผลไฟกันนะทุกคนนะผลเมละเมละนี่ผมได้มาทุกคนจากเทพเจ้า ก่อนเดินดู skill สิ่งที่เรียกว่า skill C ก่อนเลยด้วยกันนี่มันมาแล้วพอดีเลย บอสมา skill C หมัดเพลิงนี่อย่างโหดทุกคนสงสัยทุกคนจะไม่เห็นเห็นไม่ชัด เอาใหม่อีกรอบหมัดเพลิงนี่อย่างโหดอย่างตึงทุกคนนะ ดูอีกทีหมัดเพลิงเอาไปไหน ไม่รู้ เอาใหม่หมัดเพลิงนี่อ้าวเพื่อนกูตายเลยหมัดเพลิงนี่ต่อมา skill แรกผ่านไป skill สองต้องตามมา มันก็คือ หิ่งห้อยเพลิง เอาไปเลยหิ่งห้อย มันเป็นโต๊ะ craft เลยทีนี้ โอ้โห กูโดน skill ผลไฟมันผลไฟมันโหลยังเลยอ่ะกูเกิดก่อนนี้ทุกคนนะเกาะนี้ไม่มีใครให้ทดสอบ skill เลย ทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วสำหรับคนที่เมื่อกี้ใช้ นั่นก็คือ skill C ทะเลเพลิงเอาใช้ดิทะเลเพลิง นี่อย่างโหด ต่อมา skill สุดท้าย skill บิน skill บินนั่นแหละไฟบิน โอ้แล้วกูตก แม่งบินได้แป๊บเดียวด้วยนะ มา วันนี้เราจะมาผจญภัยในโลกกว้างนี้กัน ซึ่งตอนนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย กูบินในน้ำโอเค นี่ กูบินไปเลย ไปเกาะไหนดี นี่ทุกคนตามมาเกาะนี้กันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะมาหาผลใหม่แล้วทุกคนนะผลไฟมันโหลเกินไปเราจะมาซื้อผลใหม่กันนี่ ซื้อผลใหม่เลย ชึบผลสายฟ้าเท่าไหร่12หลักทุกคนนะ12หลักอันนี้คือผลอะไรผลโดนัทหรือเปล่า ลองดู ผลโดหรือเปล่าอ่ะ แป้งจริงด้วยทุกคนผลโดนัทไม่รู้โหดหรือเปล่าไหนดูพี่ผลลาวาเป็นไง ผลลาวาจะโหดสักแค่ไหน เอาซื้อเถอะ แม็กมาผมไม่กล้าตัดสินใจทุกคน เดี๋ยวผลนี่มันคือผลแป้งอันนี้คือผล นี่มันคือโดทุกคนหมดโด โอ้ยกูซื้อนี่คือหมดตุงตูดหมดตุงหมดตูดแล้วนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยผลเวนอมหรือเปล่าหรือผลความมืดแบบตื่นก็ไม่รู้นะทุกคนนะผลความมืดตื่นหรือเปล่า ไหนดูซิ ผลพลังมืดทุกคน โหแล้วดูผลเสือเกมนี้ผลเสือแบบ คนเราผลอย่างเช่นผลสายฟ้าดีกว่าทุกคนนี่ผลสายฟ้าเอาไปเลยผลสายฟ้านี่ ไปจัดไป นี่ได้ผลสายฟ้ามาแล้ว ขอกินแล้วกันนี่กินเลย นี่โอ้มีสาม skill โคตรกระจอกเลยนี่ skill แรกนี่หมัดสายฟ้าโอ้โห อย่างตึงหรือเปล่าไม่รู้กูไม่ตึงหรอก นี่ดูบอลเกงกี่สายฟ้า นี่ <laughs> มีล่วงด้วยเหรอแม่งมีล่วงด้วย ต่อมา skill สี่ skill สี่ยิงไป เอาผลไฟกูคืนมา ผลไฟโตแม่งผลโคตรโง่เลย ผลโง่มาก ไม่มีอะไรโง่ผลสายฟ้าอีกแล้วทุกคน โง่จริงโง่จริงนะทุกคนนะอย่าไปซื้อนะทุกคนผลสายฟ้าเนี่ย โอเคทุกคนเราจะไปเกาะนั้นกันทุกคนเกาะข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นเกาะอะไรลองไปกันดูนะว่ามันจะมีมอนตึงๆอยู่หรือเปล่าต้องลองไปดู แต่ผมขอแหละขอมอนโหดๆหน่อยจะได้ฟาร์มง่ายๆทุกคน เป็นเกาะอะไรกัน เหมือนจะเป็นเกาะหิมะ แต่ไม่เห็นจะมีหิมะสักเม็ดตกลงมาเลย แม่งคุณเรียกหิมะว่าเม็ดเหรอวะอุ้ยเวล500เวล500เกิน พวกนี้มันตึงทุกคนพวกนี้มันตึง เลื่อนลงไหมเนี่ยเฮ้ยเลื่อนรถอยู่เลื่อนรถอยู่เฮ้ยกูหนีไป save แป๊บกูหนีไป save แป๊บทุกคน save จวบก่อนนี้เลยนี่ save ก่อนนี้เลยได้ไหม นี่ save ละ เราฟาร์มได้ทุกคนก่อนนี้เราฟาร์มได้ นี่เลย ฟาร์มไปเลยทุกคนนี่ฟาร์มไปเลยโอ้โหบอกเลยทุกคนเวลพุ่งกระฉูดแน่ๆทุกคนเชื่อผมนะเวลพุ่งกระฉูดชัวร์ๆเวลพุ่งกระฉูดนะ นี่โหเวลสุดยอด เวลพุ่งกระฉูดเลยโอ้โหเวล100ละโอ้โหแม่ง เป็นอะไรที่แบบ อิ่มอกอิ่มใจมากอย่างนี้เห็นอย่างนี้อิ่มอกอิ่มใจเลย โอ้กูจะตายกูจะตาย น้ำหนึ่งทุกคน ไป ปั๊มก่อนเลยนี่ปลาเลย โอ้โหอย่างงี้ กูนี่ชอบมากเลยทุกคนนะ ชอบมากเลยไอ เกมที่มันเบลเด้งๆอย่างเงี้ยกูชอบมากเลย นะ กูชอบมากเลยนี่เกมเบลเด้งๆเนี่ยเกมเบลเด้งๆนี่ไงเกมเบลเด้งนี่กูชอบนี่ นี่พุ่งไปพุ่งทะยานเข้าไปพุ่งทะยานไปซะนี่เลย ผลอะไรเนี่ยผลสายฟ้ากระจอกกระจอกที่มาแย่งฟ้าเบอร์แย่งฟ้าหรือว่าผลสายฟ้าสู้ผลฟ้าได้หรอกบอกเลยนี่ เอาไปโอ้ยละนี่ยิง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 นี่ไง อะไรมึงจะหนีไปไหนโอ้ยเดี๋ยวกูตายเลย สุดยอด โอเคแล้วจะฟาร์มเกินพอละเราดูข้างบนบ้างดีกว่าเดี๋ยวดูข้างบนมีบอสดิ ไหนไปดูบอสจะโหดสักแค่ไหนบอสเลยเนี่ย บอสไอเนลเหรอ บอสอะไรไม่รู้ทุกคนถึงเรื่องอะไรเนี่ยบอสโกเลเดอร์เหรอทำไมโกเลเดอร์อยู่เกาะหิมะ ไม่รู้จะขอจัดการเลยแล้วกัน ไม่น่าโหดไม่น่าตึง นี่เลยยิงไปยิงไป ถล่ม skill อัดให้น่วม นี่เลย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กูยิงอัดอย่างเดียวตอนนี้ กูยิงอัดอย่างเดียวแล้วกูก็สอยไปต่อกูยัด skill ไปต่อไม่รอแล้วนะนี่ นี่ โอ้ยเฮ้ยทุกคนไม่แน่ฆ่าตัวนี้ได้แบบนี่เอาเพิ่มนิดเดียวกูหมดหวังเลย นี่ทุกคน เรามาดูกันดีครับว่าก่อนนี้มีราคาหรือไม่เฮ้ยอะไรอะอะไรตกตรงนั้น ผลหรือเปล่าผลปีศาจหรือเปล่าไปดู เฮ้ยผลปีศาจทุกคน กูเก็บไม่ได้ กูรอมาก่อนโอเค อ้าวนี่ไงผลอะไรอ่ะ ผลแล้วทุกคนคิดว่าผลอะไร กูกินก็ไม่รู้จะเกลือไหมเนี่ย ไม่บอกด้วยผลอะไรกูกินเลยอ้าว ทำไมกินไม่ได้อ่ะ มันคืออะไรทุกคนใครรู้บอกหน่อยใครรู้บอกหน่อยมันคืออะไร ฮะคืออะไร ไม่เชื่อกูกินแต่ไม่เชื่อกูกินแล้วกูหลุดหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยวโอเค มันคืออะไรทุกคนใครรู้บอกที ไอ้ก้อนนี้มันคืออะไร ไม่รู้กูวางแล้ว คืออะไรวะ มันคืออะไร คืออะไร วางตึง โอเคทุกคน คลิปวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ทุกคนใครอยากให้ผมทำเกมนี้เล่นเกมนี้ต่อก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง pugreen channel ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะครับ ผมจะกำลังจะทำให้ ยอดผู้เข้าชมเนี่ย ทะลุ 7,000 ชั่วโมงให้ได้นะคุณกูจะได้สร้างรายได้ทีนะโอเคฝากอ้อมอกอ้อมใจช่องนี้ไว้กับทุกคนแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับโอเค ไปแล้วบายเจอกันคลิปหน้า